เหมาะขนาด แต่ก่อนอื่นจะต้องแกะมันออกมาก่อน ไก่ก็ยิบยับยิบยับ โซะบะโอ บะโอหวาน หวานตะลิว ส้มแตะส้มหวาน ส้มแตะส้มว่า <coughs> ขิงขิงพริกแห้งใส่ อืม อืมเหมาะ ขิงขิงพริกแห้งใส่ เพราะว่าเราบ่กินน้ำปู อืม ส้มแตะส้มว่า <coughs> เพราะว่าเราบ่กินน้ำปู อืม อืม อืมเหมาะ แกะเป็น เนี่ยแกะเป็น เป็นชิ้นพอดีคำแบบเนี้ย ลำขนาด อันนี้บ่ใส่น้ำปูเด้อก่อนนะ โอ้ปิ้งไก่น้อยนี่ดีกว่า ปิ้งไก่น้อยกับ ซอยบะเขือแจ้ใส่หน่อยแล้วก็ ถ้ามีผักป้อมเปอร์ก็ใส่ผักป้อมเปอร์ นิดนึง ก็เอาจะหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ซอยแบบเขือแจ้ใส่หน่อยแล้วก็ ถ้ามีผักป้อมเปอร์ก็ใส่ผักป้อมเปอร์ นิดนึง ทีนี้จะ นี่ กว่าจะได้กินก็ต้องแกะก่อน
ห้ามนะห้ามลงเลยลงลงลากบุญบอลแบบ
คนอะไรไม่รู้ฉันดูน่ารัก อันนี้บอกใส่น้ำปูเด้อโซะบะโอ บะโอหวานหวานตะลิว เหมาะขนาด แต่ก่อนอื่นจะต้องแกะมันออกมาก่อน ไก่ก็ยิบยับยิบยับ เพราะว่าเราบอกกินน้ำปู ใส่ตะไคร้ ซอยน้ำปลาร้าแล้วก็ พริกแห้ง
เจอ เขาต้มน้ำแบบ
มันตกใจ เอ้ย ขิงขิงพริกแห้งใส่
เขาต้มน้ำแบบ
มันตกใจ เอ้ย ต้มขนาด ก็เอาจะหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เพราะว่าเราบอกกินน้ำปู ก็เอาจะหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย ห้ามนะห้ามลงเลยลงลงลากบุญบอลแบบ
ขิงขิงพริกแห้งใส่ ขิงขิงพริกแห้งใส่
เจอ
อันนี้บ่ใส่น้ำปูเด้อ ใส่ตะไคร้ ซอย น้ำปลาร้าแล้วก็ พริกแห้ง อืม อืมเหมาะ สมแตะสมว่า <coughs> คนอะไรไม่รู้ฉันดูน่ารัก ลำขนาด เพราะว่าเราบ่กินน้ำปู อืม เหมาะขนาด แต่ก่อนอื่นจะต้องแกะมันออกมาก่อน ไก่ก็ยิบยับยิบยับ อันนี้บ่ใส่น้ำปูเด้อ
เจอ เขาต้มน้ำนะ
มันตกใจ เอ้ย แกะเป็น เนี่ยแกะเป็น ชิ้นพอดีคำแบบเนี้ย อันนี้บ่ใส่น้ำปูเด้อ ส้มแตะส้มบา คนอะไรไม่รู้ฉันดูน่ารัก
เขาต้มน้ำนะ
มันตกใจ เอ้ย แกะเป็น เนี่ยแกะเป็น ชิ้นพอดีคำแบบเนี้ย
เจอ
ใส่ตะไคร้ ซอย